สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 ค่ะ ทางครุสภานะคะได้มีการอนุมัติจัดงานวันครูออนไลน์ค่ะ พร้อมประกาศผลการคัดเลือก ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลของครุสภา นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการครุสภา โดยมีดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคณะกรรมการครุสภาเข้าร่วมการประชุมค่ะ โดยที่ประชุมนะคะได้มีการหารือการจัดงานวันครูออนไลน์ ครั้งที่ 65 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ในวันที่ 16 มกราคม 2564 ค่ะ ภายใต้แนวคิด พลังครูไทยวิถีใหม่ ฉลาดรู้เท่าทันดิจิทัล โดยครุสภานะคะได้คำนึงถึงมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด จึงปรับรูปแบบของการจัดงานและการจัดกิจกรรมเป็นรูปแบบของออนไลน์ค่ะ อาทิ การถ่ายทอดสดการจัดงานวันครูออนไลน์ การเสวนาและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ออนไลน์ การบันทึกเทปพิธีบูรพาจารย์ การระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ และพิธีคารวะครูอาวุโส นอกจากนี้นะคะที่ประชุมได้รับทราบผลการคัดเลือก ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาค่ะ เพื่อรับรางวัลของครุสภาประจำปี 2563 จำนวน 5 รางวัลนะคะ ประกอบด้วย รางวัลครูภาษาฝรั่งเศสดีเด่น รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น รางวัลครุขออภัยค่ะ รางวัลครุสดุดี รางวัลครูผู้สอนดีเด่นประจำปี 2563 รวมไปถึงผลการพิจารณาผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลครุสภาประจำปี 2563 ซึ่งมอบให้กับครูในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.ค่ะ อีกทั้งรับทราบการให้ศูนย์การศึกษาพิเศษเป็นสถานศึกษาสำหรับฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนและปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรที่ครุสภาให้การรับรองของสถาบันอุดมศึกษา ทั้งนี้ที่ประชุมได้เห็นชอบรายงานประจำปีเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 อาทิ ผลการดำเนินงานตามพันธกิจในการรับรองปริญญาตรีทางการศึกษาการออกและต่ออายุขออภัยค่ะการออกและต่ออายุใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษาการจัดพิธีและกิจกรรมต่างๆการพัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมตลอดจนผลการดำเนินงานด้านงบประมาณเป็นต้นเพื่อนำเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบต่อไป
วันครูที่จะมาทำเป็นในส่วนของออนไลน์นะครับ ครับเรื่องของงานวันครูซึ่ง โดยระบบเทคโนโลยีต่างๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ มีการ พิจารณาผู้ที่รับรางวัล ในส่วนต่างๆนะครับซึ่ง ก็มีทุกหน่วยงานครับ ก็มีเป็นจำนวนมากนะครับในส่วนที่เป็นของส่วนกลางแล้วก็ จากนั้นก็มีของส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็มีการพูดถึง การ พิจารณาหลักสูตรนะครับของ มหาวิทยาลัยที่ ทำการผลิตครูนะครับ อันนี้ก็มีการเชื่อมโยงถึงในอนาคตครับว่าการวางแผน เอาข้อมูลของ ทุกหน่วยงานมาผสมผสานกันเพื่อทราบความต้องการของจำนวนครูที่แท้จริงนะครับ ควรจะเป็น เท่าไหร่นะครับใน สาขาอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ให้เวลาไป 45 วันนะครับในการที่จะ ให้ 3 หน่วยงานหลักๆนะครับทางสพฐ.กคศ.นะครับแล้วก็ทางครุสภานะครับที่เป็นหน่วยงานหลักนะครับส่วนย่อยที่จะเป็นของสช.หรือว่าอาชีวะหรือกศน.อันนี้เรื่องยังไม่ใหญ่มากเท่ากับจำนวนครูที่ต้องการในส่วนของสพฐ.แล้วก็ ความต้องการที่จำเป็นจริงๆในแต่ละ วิชาเอกครับ ก็เป็นเรื่องที่ใช้เวลานานหน่อยในการวางแผนในอนาคตนะครับโดยที่ เดี๋ยวผมจะมาทำเป็น นั่งเป็นประธานสำหรับการรวมข้อมูลครั้งนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่ได้พูดคุยในห้องประชุมเนี่ยข้อมูลต่างๆมีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่ายังไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับก็เป็นเรื่องที่เรามีความจำเป็นที่ต้องเอาข้อมูลมาบริหารจัดการครับ